สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการจับรางวัลของผู้ร่วมนะครับออตอบแบบสอบถามในหัวข้อเกี่ยวกับการรณรงค์นะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ของลูกค้าบริษัท Jtekt นะครับ Jtekt Thailand นะครับ ครับผู้โชคดีนะครับที่เรามีการจับขึ้นมาระบบจับขึ้นมาจะมีทั้งหมดสิบท่านนะครับสำหรับท่านแรกนะครับผู้โชคดีท่านแรกได้แก่คุณอรัญญาสะแก้วนะครับท่านที่สองได้แก่คุณสิริวัลเคแสงท่านที่สามได้แก่คุณณภาศรีนุ้ยเพ็งนะครับท่านที่สี่ได้แก่คุณสุนิสามาลัยนะครับท่านที่ห้าได้แก่คุณสนอปัญญาชีวะท่านที่หกได้แก่คุณวลิศลาเล่าเฮี้ยวนะครับ ท่านถัดมาได้แก่คุณสิริพรสอนชัยท่านถัดมาได้แก่คุณสมคิด เจียรสถิตนะครับท่านที่เก้าได้แก่คุณดวงสมรสุคนนิยมนะครับส่วนท่านสุดท้ายท่านที่สิบได้แก่คุณวลัยพรเจือทองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ร่วมตอบแบบสอบถามของเรานะครับกิจกรรมดีๆเหล่านี้เราก็จะมี อยู่เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านปีใหม่โดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีครับ